ดีค่ะ มื้อนี้น้องเอื้อยยายใสเฮ็ดกับข้าวแล้วค่ะเนาะ เฮ็ดผัดกะเพรา ผัดกะเพราไก่ค่ะ กะเพราไก่ไข่ดาว โทรศัพท์บ่อยากเอาไปใกล้ไอ้กระทะพอปานใดเนาะค่ะเนาะ เอาเห็นจังซี่เอากะพอเนาะค่ะเนาะ ใกล้บ่ได้นะคะ กะเพราไก่ไข่ดาว ข้าวก็หุงแล้วเนาะค่ะ หุงสุกแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้าวเนาะค่ะเนาะ นี่หุงสุกแล้วค่ะ ข้าวก็หุงสุกแล้ว กะเพราไก่กำลังเฮ็ดอยู่เด้อค่ะเนาะ ไข่ดาวก็ทอดแล้ว อันนี้ก็หกจักหน่อยค่ะ หกจักหน่อย หน้าต่างเปิดออกค่ะ สิได้ระบาย สิบ่เหม็นในบ้านเนาะค่ะเนาะ เปิดออกสองบานเลย เพราะมันกลิ่นฉุนมาก ไก่ไข่ดาว ไข่ดาวทอดแล้ว น้องเอื้อยทอดแล้ว เหลือแต่นั่นเราก็เอาเห็ดหอมใส่เนาะค่ะเนาะ เห็ดหอมโรยหน้า เอาเห็ดหอมใส่ก่อนไหมลูก เออ เออ เห็ดหอมใส่ เฮ็ดกับข้าวก็เก่ง เฮ็ดขนมหวานก็เป็น เฮ็ดเค้กก็เป็น น้องเอื้อยเนาะ เก่งทุกอย่าง เรื่องทำอาหารขนมเฮ็ดเป็นหมด แต่อาหารอีสานนางเฮ็ดบ่เป็นเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ถนัดเรื่องอาหารอีสาน อาหารไทย อาหารฝรั่ง อาหารญี่ปุ่นทำเป็นไหมหนู ได้ไหม
ปลาดิบ แม่ปลาไม่เป็นนะ
อ๋อ งั้นอาหารฝรั่งกับอาหารไทยเนาะ เพิ่นถนัดเนาะ เนาะ อาหารอีสานเพิ่นบ่เป็นจักอย่าง เพราะเพิ่นบ่มักกินอาหารอีสาน กำลังเห็ด กำลังหั่นอันเห็ดหอมอยู่นะคะ แช่เห็ดหอมบ่โดนค่ะ ก็เลยอันนั่น พอได้ก็โอเคแล้วลูก จะได้นั่น สุกแล้ว สุกแล้วก็ต้อง สุกแล้วใส่เห็ดหอม แล้วใส่กะเพรา น้ำตาลใส่ทีหลังบ่เนาะ ใส่แล้วบ่ ใส่น้ำตาลปี๊บ สูตรน้องเอื้อยใส่น้ำตาลปี๊บ
อ๋อ หาน้ำตาลอะไรไม่เจอ
เอาบ่ เออ อยู่ใต้นี่แหละ น้ำตาลทราย นี่กะเพราค่อยใส่ทีหลังเนาะ เนาะ กะเพรา ค่ะ มาเบิ่งไข่ดาวค่ะ ไข่ดาว ไข่ดาวมันเฮ็ดแล้ว ไข่ดาวหกหน่วยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวได้จะใส่หกหน่วยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นวางทับกันก็เลยส่งหน่อย ที่จริงก็หกหน่วยค่ะ มันของเล่นมาลักจากใจ ของเล่นก็เพราะของเล่นน้องเอิญเนาะค่ะเนาะ อันกล้วยน้ำว้าเพิ่นยายใสมากินกล้วยเนาะค่ะเนาะ ประโยชน์หลาย อันนี้ก็ขนมกล้วย ขนมกล้วย ขนมบักอือ ขนมกล้วย โทรศัพท์ใครดัง ค่ะ ปิดไว้ ปิดไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ใครโทรมา ป้า พ่อหนูบ่ กำลังเอาเห็ดหอมใส่เนาะค่ะเนาะ กำลังเอาเห็ดหอมใส่แล้วก็เอากะเพราใส่ก็จบ พอดีเสร็จ กะเพราใส่ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยตักใส่จาน จานใหญ่ล้างอยู่ในเข่งนะลูก นี่แหละ ใส่จานให้สวย ไม่ละ ให้ยายรับไหม รับไง โอเคเนาะค่ะเนาะ เท่านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยว โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เขามาเรียนนะ มาเบิ่งสาธิตน้องเอิญน้องเอื้อยกับข้าว กะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ